ภูบ้านสวนโฮมสเตย์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปพักกันที่ภูบ้านสวนโฮมสเตย์
บ้านพัก
ที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาสูง น่าจะสูงที่สุดในละแวกนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะระหว่างทางขับรถไปเนี่ยสองข้างทางและข้างหน้าเนี่ยมองไปแล้วมันสบายตามากๆ
และ
สวยงามมากเลยชื่น
สด
ในที่สุดเนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะคะ และตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงของที่พักค่ะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าทางขึ้นเนี่ยสูงชันมากๆ และเขาก็มีป้ายติดเอาไว้เลยค่ะ ว่าถ้าใครเนี่ยขับขึ้นลงไม่ได้สามารถโทรเรียกให้เจ้าหน้าที่ของที่พักเนี่ยมาขับขึ้นให้ได้ค่ะอำนวยความสะดวกกันแบบสุดๆ
ก็ อำนวย เย้ในที่สุดเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะภูบ้านสวนจอดรถอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวเราเลือกเป็นภูบ้านสวน3นะคะ เป็นกระโจมพื้นไม้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีทั้งหมด5หลังนะคะ ภูบ้านสวนกระโจมห้อง3ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะคะ แดดกำลังจ้าเลย เดี๋ยวเรามาดูในกระโจมกัน เปิดผิด <laughs> อยู่ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> ชิเวน แดงนี่เขาเปิดแอร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ที่นอน ห้องกระโจมวันนี้ก็จะเหมือนกับห้องโดมเลยนะคะ ต่างกันแค่ตรงนี้ อันนี้ก็จะดูแบบแคบกว่า เพราะว่ามันเป็นกระโจมเนาะ โดมมันก็จะดูกว้างกว่า มีแอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ห้องนี้ก็จะเหมือนกันเลย ต่างกันที่พื้น เป็นพื้นกระเบื้องกับพื้นไม้ มีอ่าง แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำนะคะ มีน้ำอุ่น มีครบทุกอย่างเลย นี่แล้วดูวิวดิ วิวเหมือนแบบเราอยู่ในนิยาย อยู่ในเทพนิยายเลย สวยมาก แค่นี่นะคะ เขามี welcome drink ให้เราด้วยนะคะ จะเป็นน้ำ2แก้วนะคะ แล้วก็คุกกี้ แล้วก็ต้นน้องกระบองเพชร น่ารัก นะคะ bath bomb ที่พักก็ให้ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟองกัน เขาบอกว่า ให้ใส่ผงลงไปก่อน แล้วก็ให้เอาน้ำฉีด เพื่อทำฟองนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ฟองทีหลัง น้ำมันจะไม่เป็นฟองนะ ฟองมันจะน้อย ก็คือต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดน้ำเนาะ อุ่นนะ
ดีไหม
น้ำอุ่นอยู่นะ
ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ แต่ว่าบาสบอมเหมือนยัง แตกไม่หมดอะยังเป็นแบบเศษๆอยู่เลย ดีอะฟินเวอร์
ก็อ้อมเทลงสะดือกลางอ่างเลยบาดบอม แล้วอ้อมก็ฉีดไปทั่วเลย
หมุนรอบเลย <laughs> เอายะ
ชูบอกว่าอยู่ตรงกลางระวัง
โอเค คุ้มมาก ใครจะมาพักที่นี่นะคะ แนะนำเลย <laughs>
ปิ้นออกไปแล้ว
นี่เห็นไหม
ตักขึ้นมาเร็วฟอง
นี่นะคะ ถ้าใครจะใช้บาร์บอมนะ ให้เทลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำฉีดก่อนเนาะ แล้วก็เปิดน้ำให้เต็ม แล้วก็จะได้ฟองแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามาใส่บาร์บอมที่หลังอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นฟองแบบนี้เนาะ ต้องใช้ที่ฉีดแบบว่าช่วยนะคะ สนุกมากเลย สนุกมากเลย วิวแบบโห สุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็พอเล่นน้ำเสร็จเราก็จะกินหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหมูกระทะเนี่ยที่เขาจัดมาให้เซตละ 450 บาทอาจจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ หมูกระทะของเรา ชุดละ 450 บาทค่ะ ส่วนอันนี้หมูจานนี้นะคะ เราเพิ่มมา 100 บาท โอ้ดูดิอากาศฟินเวอร์
และสำหรับที่พักที่นี่นะคะ จะบอกว่าประทับใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีบรรยากาศและห้องพักก็ดีมากๆด้วยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากวุ่นวายนะคะ
ค่ะ ดี ค่ะ
แนะนำให้มาช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลค่ะ จะได้ความเป็นส่วนตัวมาก สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ สำหรับการนอนพักผ่อนที่นี่นะคะ หลับสบายมากๆเลย หรือเป็นเพราะว่าเราขับรถมาหลายโค้งก็เลยเหนื่อย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะคะสำหรับที่นี่คือ the best มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ แต่ว่าสังเกตได้เลยว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ นี่ แต่ดีที่ว่าเต็นท์เราเนี่ยมีแอร์นะคะ ก็เลยไม่ได้กังวลใจเรื่องความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสวนส้มกันค่ะ ที่นี่เขาให้บัตรเข้าสวนส้มด้วยนะคะ สวนส้มเปิด 9 โมง เก็บภาพบรรยากาศก่อนไปค่ะ สวยมาก นี่นะคะเราก็ได้บัตรเข้าสวนส้มมานะคะ จากภูบ้านสวนโฮมสเตย์เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้อุปกรณ์มาแบบนี้เลยเป็นตะกร้าแล้วก็กรรไกรไว้ตัดน้องส้ม อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าอันไหนมันแบบกินได้แล้วบ้างนะเราก็จะสุ่มเอาเดาเอาเนาะเอาที่มันแบบเขียวๆส้มๆปึ้ง ตัดมาไม่มีใบเลย <laughs> โอ้ย
ลองแกะชิมก่อนไหม จะได้รู้ว่าได้เปล่าแบบเนี้ย
อันนี้เวลาใช้ต้องระวังนะคะเขามีที่เก็บด้วยนะหนังยางจะได้ไม่แหกไว้
นั่งไหม นั่งชิมก่อนไป
อ๋อตรงนี้ก็มีเต็มเลย เดี๋ยวเรามาชิมส้มที่เราตัดเองกับมือเลยนะคะ แต่ไม่ได้ปลูกเอง <laughs> อุ้ยน้ำส้มออกเลยอะ
น้ำส้ม
หอม แต่กลิ่นเหมือนจะเปรี้ยวเลยหรือเปล่า อันนี้เขาให้กินฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบจะเก็บกลับบ้านก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะ แล้วก็เข้าฟรีด้วยนะคะสำหรับใครที่พักภูบ้านสวนโฮมสเตย์เขาก็จะมีบัตรให้เรามาเข้าสวนส้ม เพราะว่าสวนส้มอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับที่พักนะต้องขับรถมาอีกประมาณ2กิโลนะคะ นี่ดูดิ ส้มสดๆจากสวนเลย ตัดออกมาจากต้นเลยนะคะ
เปรี้ยวปี๊ด
หวาน
อ้าวเหรอ
คิดว่าจะเปรี้ยวนะเนี่ย เม็ด
เขาทิ้งที่ดินเลยค่ะ
เอาเหรอ
หนูทิ้งใส่ตะกร้าเขาเลอะหมดลูก
<laughs> เดี๋ยวค่อยเทออก อ่ะ ป้อนตากล้องก่อน
อ่า
อ่ะชิม หวานไหม
อืม
เออ บอกแล้วว่าหวาน
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไปเก็บส้มกันนะ กินหมดหรือเปล่าตัดเยอะอะ <laughs> น่ารัก ก็เก็บส้มได้2ลูก3ลูกนะคะ ก็พอแล้วเก็บเท่าที่พอกินนะคะ แล้วก็เขาก็จะจัดมุมถ่ายรูปไว้ให้เรานะคะ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้เรานะคะ มี prop ดอกไม้ให้เราหลายมุมมากๆเลย แต่ว่าก็จะอยู่ในโซนกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสวนส้มทั้งหมดเลย ถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาสวนส้มนะคะ มาเก็บรูปภาพสวยๆ แล้วของเราพักที่ภูบ้านสวนเราก็จะได้บัตรเข้าฟรีของภูบ้านสวนโฮมสเตย์นะคะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ